พญามัจจุราชนายเราเขาเอาแน่เว้นเสียแต่เร็วช้าอย่าสงสัยคืนและวันผันเปลี่ยนหมุนเวียนไปเราก็ใกล้ป่าช้ามาทุกทีทางโลกีนั้นกว้างกว่าทางหลวงถ้าหลงรวงไปนักไกลมรรคผลมันรักรักชังชังเฝ้ากังวล สำคัญตนว่าสุขทุกข์แทบตาย นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรม ไม่มี สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆแม่ป้า FC ทุกท่านนำเข้าสู่ช่อง จอนนี่ แฟมิลี่ ครับหลังจากดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
นะครับ ผมฝากถึงคุณประกรณ์นะครับผม คุณเอาเรื่องของผมไปพูดนี่คุณก็พูดให้มันดีๆหน่อยนะครับ คุณใช้คำว่าหมาจรจัดเนี่ย นะครับไม่ว่าคุณจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ คุณพูดอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเป็นการด้อยค่าคนอื่นแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้จักคุณมาก่อนหรอกช่องคุณผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน นะครับ แต่การคุณมาออกมาให้ความรู้เรื่องกฎหมายมันก็ดีครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็คุณเอ่ยถึงผมคุยคุณก็ ใช้ตัวย่อก็ได้หรือใช้ตัวอื่นที่แบบมันดีกว่านี้นะครับผม จริงๆคำว่าหมาจรจัดเนี่ยมันก็ ถือว่าเข้าข้อกฎหมายนะเพราะว่าเป็นการด้อยค่า เป็นการทำให้ถูกเกลียดชังอันนี้คือเท่าที่ผมคิดเองนะผมคิดเองก่อน นะครับ โดยที่ยังไม่ได้ปรึกษาทนาย นะครับ คุณเพราะว่าเรื่องที่มีการปล่อยคลิปเสียงมันก็มีแค่ผมกับพี่เคซี่ที่อยู่ในเรื่องแล้วก็เสียอยู่แล้วนะครับการที่คุณพูดถึงเรื่องราวนั้นนะครับมันก็ ตรงมุ่งตรงมาที่ผมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคนที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในเรื่องนี้มันมีผมคนเดียวแล้วคุณมาเรียกผมว่า อะไรล่ะ หมาจรจัดนะครับ เฮ้ยมันดูแรงไปนะครับขนาดผมเรียกทาง ลุงป้าผมยังใช้คำว่าจำเลยนะ จำเลยก็คือจำเลยอะครับ จะให้เรียกคำไหนล่ะ นะครับ แล้วเวลาเล่าผมก็เล่าถึง เรื่องราวที่แบบมันตรงไปตรงมาไม่เคยด้อยค่าหรือเคยด่าทอ นะครับ อันนี้พูดกันตรงๆนะครับผมว่า ผมเพิ่งเห็นนะครับผมเพิ่งเห็น คลิปนะครับ โดยเฉพาะช่องที่ชอบแชร์ชอบดูดมาแล้วก็ขึ้นหัวข้อ แต่ก็ถือว่าเบาลงนะไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนขึ้นหัวข้อหยาบๆทุกวันนี้ก็เบาลงช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว หรือ คุณณทีนั่นเอง นะครับ มา ผมรอครับผมรอคำตอบนะ พวกคุณโทรไปเลยนะครับผมไม่ต้องมาอันนี้หรอกคุณโทรไปหาของพวกคุณเลยนะครับ คุณจะแนะนำจำเลยของคุณคุณก็โทรไปบอกเขาเลย ว่าจะเอายังไง นะครับจะทำยังไงมีสิทธิ์แจ้งความยังไงคุณก็ดำเนินการเลย นะครับไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวจะเจ็บคอซะเอาซะเปล่านะครับ ตั้งแต่ทำวีรกรรมไว้เยอะนะครับสังเกตดูไหมครับพี่น้องประชาชนพี่น้อง FC ทุกท่าน ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนี่ เห็นไหมเขาขึ้นหัวข้อ น้องมาฟังอ่ะโอเคนะครับผมคุณพูดดีแต่ว่าแต่ก่อนหน้านี้คุณไม่พูดแบบนี้นะ ก่อนหน้านี้คุณจะขึ้นหัวข้อแบบที่แบบมันดูรุนแรง ดูดึงดูดความสนใจ นะครับ ถ้าคุณขึ้นหัวข้อลักษณะนี้มันก็โอเคมันดีครับผม ก็ยังดีนะที่ผมแบบ พูดแล้วแบบพวกคุณยังทำตามอยู่ นะครับไม่เหมือนแต่ก่อน โอ้แต่ก่อนนี่เอาสรรหาคำพูดอะไรมาก็ไม่รู้นะครับมาขึ้นปกมาขึ้นหัวข้อ นะครับเวอร์ รุนแรง อลังการงานสร้าง ผมกล้าพูดถึงพวกคุณอยู่แล้วเอ่ยชื่อเต็มๆเลยแหละ ไม่ได้กลัวอะไรเพราะผมพูดตรงไปตรงมาไม่เคยใส่ร้ายใส่ความหรือด่าทอ หรือ ดูถูกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบมันเป็นการทำให้ถูกเกลียดชังผมไม่เคยพูด นะครับไม่เหมือนพวกคุณ นะครับ ชอบบูลลี่ นะครับ ถ้าบูลลี่ด้วยคำพูดที่แบบมัน เป็นการเอ่ยย่อเป็น อย่างที่แบบมันให้เป็นคำด่ารุนแรงนะมันโอเคนะผมว่านะแต่ว่าคำว่าหมาจรจัดผมว่า มันก็แรงไปนะครับ อันนี้ก็ มาให้ FC ได้ดูนะครับว่า เขาเล่นอะไรกันนะครับผม คนนั้นพูดคนนี้ดูดสังเกตดูไหมครับกลุ่มยูทูบเบอร์ของเขาเนี่ยมันจะมีคนพูดแล้วคนดูด นะครับ ช่องหนึ่งพูดช่องหนึ่งดูด นะครับ เบาตอไอ้เบาตอก็เหมือนกัน นะครับ ไปดูดของเขามาแล้วก็มาขึ้นปกให้ดูรุนแรง นะครับ จะทำกันอยู่อย่างเงี้ย นะครับเพื่อเอายอดวิวยอดวิวดีไหมครับผม 30,000 40,000 มาแล้วนะครับผมกว่าจะจบ คลิปกว่าจะจบวันมันก็หลายวันกว่าจะหลายวัน นะครับ ก็คงได้ เยอะพอสมควร ผมก็ไปเห็นแล้วผมก็คอมเมนต์สักหน่อยนึง นะครับ ก็คอมเมนต์นะครับตามในภาพเลยเนาะไป โทรไปบอกก็เลยโทรไปคุยเขาเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปขู่เสี่ยหรอกนะครับผมแล้วก็อะไรนะบอกให้เสี่ยไป เข้าไปขอโทษนู่นนี่นั่นนะครับ จำเป็นอะไรต้องขอโทษเขาอยากเป็นอิสระเขาระบายความทุกข์ของเขาเขาผิดอะไร <laughs> นะครับ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างเสี่ยนะแต่ผมพูดความเป็นจริง นะครับเพราะว่าเสี่ยก็ด่าผมไว้เยอะเหมือนกัน ผมพูดตรงๆเลย ผมไม่ได้ จะไปญาติดีด้วยหรือไปหาพวกนะครับ ผมแค่อยากรู้ความจริงเฉยๆว่าพวกคุณทำอะไรกัน พวกคุณเปิดรับบริจาค ยังไง แล้วสุดท้ายก็ได้รู้ว่านั่นแหละว่า การเปิดรับบริจาคของเสี่ยไม่ได้มีการปรึกษาทางจำเลยเพราะว่าจำเลยเขาไม่รู้เรื่องด้วยอะไรประมาณเนี้ย คุณก็ถอนตัวไปผมก็ นั่นแหละมันก็เลยได้รู้ก็เลยอยากถามความรู้สึกแค่นั้นแหละที่ออกมาไม่ได้คิดจะไปหาพวก <laughs> นะครับ ผมไม่ไปอยู่ตรงนั้นผมจะไปเอาพวกกับพวกคุณทำไมนะผมไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น นะครับ แค่หาความจริงให้กับสังคมเฉยๆนะครับแต่คุณเล่นด่าผมซะแรงเลยนะครับ แล้วคุณคิดว่าคุณที่คุณด่าผมมันเข้าข้อกฎหมายแล้วล่ะนะครับผม มันด่ากันตรงๆซึ่งหน้า นะครับมันเป็นช็อตแบบ ตอบผมอะในผ่านออนไลน์นะครับผม มันเป็นการ หมิ่นประมาทนะครับ ผมยังไม่เคยด่าคุณเลยนะครับ แต่คุณเล่นแรงไปนะครับผมพูดแรงไป นะครับซึ่งหน้าด้วยนะครับผมพอผมไปถามไปตอบไปถามคอมเมนต์ไปดีๆนะครับแต่คุณใช้ถ้อยคำนะครับผมที่แบบมันรุนแรงแล้วมีคนมากดไลค์คุณเยอะ มีคนมาเข้าข้างคุณเยอะด้วย นะครับนั่นแหละมันก็ เป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วนะครับจำเลยก็เหมือนกันที่มีคลิปเสียงของจำเลยหลุดออกมานะครับก็เป็นการหมิ่นเหมือนกันผมยัง ใจกว้างพอยังที่แบบไม่คิดที่จะเอาเรื่องอะไรพวกคุณเลยนะครับ